อัปเดตข่าวของสาวๆ Blackpink นะคะ อุ้ยนี่พวกเธอกำลังเตรียมตัวจะ comeback จริงๆ หรือเปล่าคะเนี่ยทำไมถึงได้ดูว่างอย่างนี้นะคะแหมแอดก็แซวเล่นขำๆนะคะ พวกเธอค่ะอาจจะกำลังเตรียมตัวนะถ่าย MV อยู่ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าล่าสุดวันนี้ค่ะก็มีภาพจากหนุ่มหล่อไทแทนนะคะมาเซอร์ไพรส์แฟนๆ ให้กับเราได้ดูกันเพิ่มเติมด้วยค่ะ ก็ดูเหมือนว่าจะมีการรวมตัวกันนะทั้งลิซ่าแล้วก็มินนี่นะคะ G-Idle ค่ะรวมถึงหนุ่มไทแทนด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วหนุ่มคนนี้เอ๊ะเขาคือใครนะเข้าไปสืบประวัติมาคร่าวๆนะคะ ก็คือเขาเป็นศิลปิน T-POP คนแรกของค่าย 411 Music นั่นเองค่ะ ก็เพิ่งจะเปิดตัวเดบิวต์ไปเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เห็นว่ากว่าจะมาเป็นศิลปินได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าต้องมีการไปฝึกหนักที่เกาหลีเป็นเวลาประมาณ 2 ปีเลยทีเดียวค่ะ สงสัยว่าตอนที่อยู่ที่เกาหลีนะคะ คงจะได้รู้จักกันกับทั้งลิซ่าแล้วก็มินนี่นะคะ ซึ่งนอกจากภาพนี้แล้วเนี่ยเมื่อย้อนกลับไปค่ะ ก็จะเห็นว่าเจ้าตัวเองนะคะ ก็เคยตามไปดูคอนเสิร์ตของสาวๆ Blackpink ที่ลอนดอนแล้วก็ที่ประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะคะค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะมีภาพใหม่ๆ มีการรวมตัวกันเกิดขึ้นนะคะ เจ้าตัวค่ะเพิ่งจะเอามาโพสต์ลงใน IG ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็คนไทยค่ะอยู่ที่ไหนก็ตามเนาะก็ support กันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มไทแทนเขาด้วยนะคะคุณผู้ชม ส่วนนะคะข่าวของเพลงใหม่ค่ะของ Blackpink เนี่ยก็จะถูกปล่อยในเกม PUBG นะคะในวันพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เขาไม่ได้บอกนะคะว่าจะเป็นเพลงอะไรนะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยคาดเดาไปแล้วนะว่าน่าจะเป็นเพลง Ready for Love ใช่ไหมแต่ยังไงก็ตามค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะคงจะได้ฟังกันแล้วนะคะ ก็มารอลุ้นกันค่ะว่าจะใช่หรือเปล่านะคะแอดก็เอาข่าวอัปเดตมาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า